ข้อทั่วไปก็คือเรื่องคดีที่ ไม่ควรรับทำ คดีที่ ทนายความไม่ควรรับทำนะครับ ก็คือหนึ่ง คดีที่ทนายเห็นว่า ข้อต่อสู้เนี่ยไม่มีทางยกขึ้นเถียงได้เลยอ่ะคือคดีที่แบบแพ้แน่ๆแบบว่าเถียงไงก็เถียงไม่ได้เลยอ่ะ สิ่งที่ตัวเอง ลูกความทุกคนนึกว่าตัวเองถูกกระทำจริงๆมันเป็นธรรมแล้ว อย่างสมมติอย่างคดีแรงงานนะฮะ วันหนึ่งอาจจะมีลูกจ้างคนหนึ่ง ถูกไล่ออก ก็มาพบทนายความก็บอกว่าอ้าวเนี่ยถูกไล่ออกเนี่ยนายจ้างไม่ยอมจ่ายค่าชดเชยให้เลยทำงานตั้ง10 กว่าปีละ ควรได้ค่าชดเชย พอทนายซักไปซักมาบอกว่าจริงๆไม่ใช่หรอกก่อนถูกไล่ออกเนี่ยไปลักเงินเข้าไป หรือไปยักยอกเงินของเขา จริงๆสิ่งที่นายจ้างทำกับลูกจ้างคนนี้เป็นธรรมแล้วถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ สิ่งที่เขาไม่จ่ายค่าชดเชยก็เป็นธรรมแล้วเพราะคุณทำผิดกับเขานี่ ใช่ไหม คุ้มครองแรงงานในมาตรา118 119ก็บอกถึงเรื่องนี้ว่าเฮ้ยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยอย่างเงี้ยทนายก็ไม่ควรที่จะรับทำคดีนี้ให้กับฝ่ายลูกจ้างโดยการไปฟ้องนายจ้างเพื่อให้จ่ายค่าชดเชย ใช่ไหมเพราะมันไม่เป็นธรรมสำหรับนายจ้าง ถูกไหมฮะสิ่งที่นายจ้างทำกับลูกจ้างถูกต้องแล้วอย่างเงี้ยไม่ควรจะรับทำให้ เพราะถ้าทำก็เหมือนกับเป็นมุมมองที่เป็นไปในทางที่ว่าจะกลั่นแกล้งเขาด้วยซ้ำกลั่นแกล้งนายจ้างใช่ไหมฮะ ข้อที่สองก็คือ คดีที่ทนายความเชื่อว่า คดีที่ทนายความเชื่อว่า ลูกความ ฟ้อง เพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายเพื่อกดขี่หรือทำละเมิดต่ออีกฝ่ายหนึ่ง นะฮะอันนี้ทนายความไม่ควรทำอย่างเช่น มีเรื่องหนึ่ง นะฮะเป็นโจทก์เดิมเนี่ยเป็นโจทก์จำเลยในคดีแพ่งนะโจทก์คดีแพ่งเป็นเจ้าหนี้ฟ้องจำเลยว่ากู้เงินสุดท้าย ศาลก็พิพากษาให้โจทก์ชนะก็เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจำเลยไม่ชำระ ศาลก็ขอให้ ทางเจ้าหนี้ก็ขอให้ศาล ออกหมายบังคับคดีพอได้หมายบังคับคดีปั๊บตัวเจ้าหนี้เป็นโจทก์ในคดีแพ่งก็นำเจ้าพนักงานคดีไปยึดทรัพย์ที่โรงงานของจำเลย ก็ต้องเข้าไปโรงงานไปยึดทรัพย์ ปรากฏว่าจำเลยรายนี้ไม่อย่างนั้นนะไปปรึกษาทนายเลยนะฮะ เจ้าหนี้บุกรุกอ่ะ เข้ามาได้ไง อย่างนี้บุกรุกอย่างนี้ทนายควรรับทำไหม ไม่ควรรับทำเพราะเขาเข้ามาตามอำนาจตามกฎหมายใช่ไหมฮะ เขาเข้ามาเพื่อยึดทรัพย์เลยเนี่ยเป็นลูกหนี้เลยไม่ควรทำอย่างนี้เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะอย่างพวกคุณเนี่ยมีหมายค้นน่ะ ไปค้นบ้านใครทนายก็ฟ้องหมดเลย บุกรุก ใช่ไหม ใช่ไหมหรือมีหมายจับคุณเจอกันคุณจับใคร ก็ ทำผิดต่อเสรีภาพ ใช่ไหมอย่างนี้คือกลั่นแกล้งเขาทนายไม่ควรรับทำให้กับอีกฝ่ายเพื่อฟ้องเจ้าพนักงานที่ทำภายใต้อำนาจของกฎหมาย ใช่ไหมฮะสิ่งนี้ไม่ควรใช่ไหม เพราะหมายค้นในหลักการสำคัญก็คือ คุ้มครองหรือปกป้องเจ้าที่ผู้ปฏิบัติให้ไม่ต้องรับผิดในความผิด เกี่ยวกับ การเข้าไปในเคหสถานของเขาหรือแม้กระทั่งการไม่เสียทรัพย์ในบางกรณีด้วย หมายค้นเนี่ยคุ้มครองอยู่ หมายจับก็เหมือนกันหมายจับเนี่ยก็คุ้มครองผู้ปฏิบัติในแง่ที่ว่าไม่ผิดต่อเสรีภาพ แล้วก็ไม่ผิดฐานทำร้ายร่างกาย ถ้าเป็นไปโดยชอบนะ หรือบางทีมีการตามจับเนี่ยคุณจับคุณทำงานมาเนี่ยคุณเคยจับใครบ้างยัง หรือรอแต่มอบตัวอย่างเดียว เคยจับบ้างยัง เคยจับไหม มีแต่โบกตอนตรวจ ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่ได้จับ เคยจับไหม เคยจับใครบ้างยัง ฮะ เคยจับตอนจับนี่มีไหม คุณตำรวจครับโอ้ย จับผมเลยครับมีไหม มีสักกี่รายที่เป็นแบบนี้ คือการจับเนี่ยโดยธรรมชาติของการจับเนี่ยนะมันต้องมีการกระทบกระทั่งทางกายภาพแน่นอน ถูกไหม การกระทบกระทั่งทางกายภาพที่เกิดขึ้นได้คือกำลังที่ฝืนกันเนี่ยนะแค่เราเล่นฟุตบอลเนี่ยเล่นฟุตบอลเบรกไปมายังเจ็บตัวเลย ใช่ไหมอันนี้ไอ้การจับเนี่ยเมื่อฝ่ายหนึ่งขืนอีกฝ่ายใช้กำลังมันต้องมีการกระทบกระทั่งอยู่แล้วแต่การกระทบกระทั่งอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้พื้นฐานของการ ใช้อำนาจของรัฐที่เข้าไปควบคุมตัวบุคคลนะแต่ไม่ใช่พื้นฐานของประสงค์ทำร้ายร่างกายหรือประสงค์ต่อชีวิตมันคนละพื้นฐานกันนะ อย่างเงี้ยถ้าใครถูกจับสมมติ เขาวิ่งหนีคุณกระโดดตะครุบเขาล้มฟาดไปหน้าปากฟันหักไปเงี้ย ทนายควรมาฟ้องคุณไหมว่า ทำร้ายร่างกาย นะเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดทำอย่างนี้หมายความว่าก็จริงๆก็คือละเมิดตำรวจกลั่นแกล้งคนใช่ไหมฮะอย่างนี้ทนายความไม่ควรรับทำเรื่องพวกนี้ นะฮะแต่ถ้ามันมีบางเคสที่มันทำร้ายจริงๆนั่นเป็นอีกเรื่องนะเรื่องซ้อมอะไรว่ากันไป นะฮะ ใช่ป่ะ เพราะผมเคยมี อยู่ลำปางสมัย 15-16 ปีก่อน ก็มาเงี้ยมาฝากขังครั้งแรกฝากขังเสร็จเรียบร้อยแล้วถามค้านไหมต้องสอบไม่ค้านครับตำรวจก็พนักงานสอบสวนก็กลับไปพอกลับไปไม่ทันพ้นจากห้องเนี่ยพ้นออกห้องเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยเขาถูกซ้อม เนี่ยเจ็บตรงเนี้ย เจ็บตรงเนี้ยอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่า คือถูกซ้อมไม่ถูกซ้อมเนี่ยผมตอบให้คุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณบอกคุณเจ็บนะเดี๋ยวผมส่งไปให้หมอตรวจได้ ว่ามีรอยช้ำกล้ามเนื้อด้านในไหมถ้าหมอด้านนอกเห็นก็จะบอกได้ว่ามีแผลเขียวไหมใช่ไหมผมบอกได้เรื่องรอยฟกช้ำแต่ผมบอกไม่ได้ว่าเขาซ้อมหรือไม่เพราะผมไม่ได้อยู่ด้วย แต่ผมบันทึกว่ามีการซ้อมเนี่ยผมบันทึกไม่ได้หรอกแต่ผมบันทึกได้ว่าหลังจากพนักงานสอบสวนออกไปแล้วคุณแถลงว่าคุณอย่างเงี้ยผมส่งไปให้แพทย์ตรวจถ้าตรวจพบว่ามีร่องรอยก็บันทึกไว้ แต่ซ้อมไม่ซ้อมก็ไปว่ากันเอาเอง ใช่ไหมฮะแต่มันคนละเรื่องกันเพราะเราคนกลางเราจะไปบอกไง เชื่อทันทีได้ไหมซ้อมครับ ผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยนี่ถ้าผมเห็นด้วยเนี่ยผมจะบอกได้ว่าซ้อมไม่ซ้อม ใช่ไหมแต่การจับเชื่อเลยครับยังไงยังไงมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งอยู่แล้ว ใช่ไหม ข้อ3นะครับคดีที่ทนายรู้เห็นเหตุการณ์ คดีที่ทนายความรู้เห็นเหตุการณ์ ซึ่งตนเองต้องเป็นพยาน หรืออาจต้องเข้าเบิกความเป็นพยาน ประเภทที่3ซึ่งเป็นคดีที่ไม่ควรทำเนี่ยนะฮะ เมื่อตนเองรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ควรที่จะ เข้าไปรับทำเป็นทนายความ ในเรื่องนั้นๆนะครับ เว้นแต่ว่ามีความจำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะฮะ เพราะอะไรเพราะตัวเองเห็นหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นหมดแล้วแล้วไปรับว่าความได้ไง ใช่ไหมฮะ ไอ้อันเนี้ยมันมีเหตุอันหนึ่งเกิดขึ้นนะครับที่เป็นตัวอย่างหนึ่งและเป็น วิวัฒนาการทางระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความ เดี๋ยวนี้คุณสังเกตไหมในช่วงหลังๆมาที่กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแก้เนี่ย พอมีการสอบสวนพอมีผู้ต้องหาเขาต้องให้ใครไปนั่งฟังด้วย หรือโรงพักคุณไม่เคยไปนั่งฟังเลย เขาเอาใครไปนั่งฟังด้วย ทนายความ ใช่ไหม เขาร้องขอต้องทนายความไปนั่งฟังด้วยใช่ไหมหลักคิดเดิมเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีความไม่ได้เขียนตรงนี้ว่าต้องทนายความไปฟังด้วยนะก็สอบกันสองคนสอบที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจของพนักงานสอบสวนใช่ไหมที่ไหนเวลาใดก็ได้การสอบสวนเนี่ยใช่ไหม หลักเดิมนะฮะแล้วไม่ได้บอกว่าต้องมีใครไปนั่งฟังใช่ไหม คือวิวัฒนาการสองอันเนี่ยมาคู่กัน อันแรกก่อนอันแรกนี่เรื่อง จับเก่งผมเคยบอกคุณนะเคยพูดให้ฟังไหมจับเก่ง เรื่องตำรวจจับเก่งเนี่ย เดี๋ยวผมลองนี้ฟังนะฮะ ตำรวจจับเก่งนี่นะฮะต้องได้อะไรรู้ไหมฮะ ต้อง อันหนึ่งประกอบกับการจับเก่งไม่ใช่แค่ได้ตัวอย่างเดียวนะ ต้องได้คำรับสารภาพด้วย คือเรียกว่าจับเก่ง ถ้าจับแล้วได้คำปฏิเสธนี่ไม่เก่งนะ อาจผิดตัวก็ได้แต่วิธีคิดมุมหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้คนจับเก่งต้องได้คำรับด้วยคราวนี้เมื่อสร้างวัฒนธรรมแบบนี้การได้มาซึ่งคำรับเนี่ยก็ต้องอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังคำรับ ซึ่งคนอื่นไม่เห็นอาจจะมีแค่รอยฟกช้ำใช่ไหมหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเช่นรับสิถ้ารับก็จะปล่อยลูกไปไม่จับด้วย ใช่ไหมเคยเกิดขึ้น จนสุดท้ายเขาเลยต้องแก้วิทยาห้ามเลยครับว่า ไม่ให้เอาคำรับในชั้นจำคุกมาฟัง นี่คือพยายามจะเปลี่ยนวัฒนธรรมเรื่องนี้ คือคำรับในชั้นจำคุกดีไหมก็ดีนะแต่พอทำโดยกลไกนานๆเนี่ยเกิดความซ้ำๆๆแล้วเกิดความเชื่อมันจะยุ่งแล้วทำให้เริ่มวุ่นวายก็เลยต้องไปเขียนเลยว่าห้าม รับฟังคราวนี้ ไอ้พนักไอ้อัยการไอ้ทนายความเข้าไปฟังในชั้นสอบสวนนี่เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนก็อย่างนั้นแหละ มักจะมีคำพูดอยู่ประจำของฝ่ายจำเลยเมื่ออยู่ในศาลว่าที่ให้การรับในชั้นสอบสวนเนี่ยก็เพราะถูกซ้อม ถูกทำร้ายเพราะถูกข่มขู่ใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกใช่ไหมฮะการสอบสวนก็ยังไงไม่ให้สัญญาไม่หลอกลวงไม่อะไรใช่ไหมมีนะแต่ข้อหนึ่งประจำก็คือถูกไอ้นี่แหละไม่ซ้อมก็ถูกข่มขู่ถูกหลอกลวงรับสิรับแล้วเดี๋ยวศาลรอการลงโทษให้ อะไรทำนองนี้คราวนี้เขาบอกเขาคิดมาทำยังไงอ่ะ ก็อันหากลไกก็เลยเอาทนายมานั่งฟัง เพื่อจะสร้างสมดุล ใช่ไหมฮะ คราวนี้สร้างมาได้พักหนึ่งแล้ว น่าจะสักเกือบ10 ปีแล้วการสร้างกลไกนี้ก็คือให้ทนายมานั่งฟังการสอบสวน แต่เดิมก็ดูจะไม่มีอะไรนะก็โอเคไป ปัญหาเรื่องข้ออ้างเรื่องถูกทำร้ายก็ดูจะเบาบางลง จริงๆก็จะมีทนายที่ต้องไปคอยเซ็นชื่อให้ใช่ไหมคือผมเคยแซวเล่นนะว่าเฮ้ยนั่งฟังจริงไม่ฟังจริงผมไม่รู้อ่ะแต่มันมีชื่ออยู่ในหลักการต้องฟังคือต้องฟังจริง ถ้าคุณเซ็นชื่อไงทนายนะ แต่โดยหลักการคือต้องอยู่ด้วยแล้วก็เซ็นชื่อแต่เมื่อมันมีชื่อเนี่ยโดยหลักการถ้าฟังอย่างเดียวก็คือบอกเฮ้ยต้องฟังจริงนะคราวนี้ ไอ้ปัญหาเรื่องการข้ออ้างทำนองว่าถูกซ้อมเนี่ยมันก็หายไปด้วย จริงๆไอ้เรื่องถูกซ้อมผมเคยพูดสมัย10 กว่าปีเหมือนกันก็บอกเฮ้ยจริงๆก็ต้องไปฟังอะไรบ้างก็ให้มันฟ้องสิ สมมุติใช่ไหมคุณเป็นชุดจับ จริงๆชุดจับบางชุดที่ลงชื่อ40 คนตั้งแต่ผู้การยัน ใน10เลยจริงๆผู้การต้องควบคุม ดูลายอยู่ไม่ได้ไปทำอะไรมัน <laughs> ใช่ป่ะ ก็ถ้าบอกว่าอ้างว่าซ้อมใช่ไหมก็ฟ้องเลยทั้งชุดเลย แล้วเขามาสู้คดี นี่เป็นวิธีการที่ผมว่าแฟร์ที่สุดเป็นธรรมเปิดเผยไม่ต้องไปแก้กลไกเพราะกลไกมีอยู่แล้วแต่สังคมเราไม่คิดอย่างนั้นกลับคิดว่าไปแก้กฎหมายก็คือแก้ตรงที่ทนายมาฟัง อันนี้ก็ยอมรับว่าจริงๆทนายบางครั้งผมพูดตรงๆนะมาก็มีบางทีไม่มามาเซ็นชื่อเดียวก็มี ถูกไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่สิ่งที่กฎหมายพูดใช่ไหมฮะแต่ปรากฏการณ์หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม สัก ผมมาเป็นผู้ตรวจสำนวนเนี่ยปี54ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว อันนั้นยังไม่พบปรากฏการณ์แบบนี้เพิ่งมาพบในปี56ที่ผมมาอยู่เที่ยวนี้คืออย่างนี้ฮะ ฝ่ายโจทก์ก็คืออัยการก็มีในคดีอาญาฝ่ายจำเลยก็มีที่ต่างอ้างทนายเป็นพยานนะฮะ คือฝ่ายโจทก์ก็อ้างว่าทนายก็มานั่งฟังแล้วไง ที่เขารับอ่ะ ทนายก็นี่ไงเป็นคนกลางเขามาฟังอยู่ก็เขารับนี่ไงศาลต้องเชื่อสิเขามาเบิกความเอามาเบิกความแล้วคราวนี้ ถ้ากรณีสู้ยังไงยังไงไอ้ฝ่ายจำเลยก็มีเอาทนายมาอีกแล้ว ก็นี่ไง ก็เขาอยู่ด้วยก็บอกแล้ว ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำทำไมตำรวจพิมพ์เป็นธรรมแล้วก็หลอกให้เซ็นชื่อ คือพยายามเอาคนกลางซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมาย มาคือพูดง่ายๆตอนนี้ทนายเริ่มซวย เพราะ นอกจากเป็นทนายยังได้เป็นพยานด้วย ไปแล้วได้สองเด้ง ไปเด้งแรกก็คือเป็นคนกลางฟังเด้งสองก็ต้องเป็นพยานให้เขาด้วยทั้งนั้นจริงๆไม่ควรจะเอาเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เพราะเขาเป็นแค่คนกลางเพราะฉะนั้นนักจิตนักสังคมสงเคราะห์เขาก็มาด้วยต่อไปเนี้ย ใช่ไหมทั้งที่โดยหลักวิธีพิจารณาความหลักกฎหมายพยานชั้นหนึ่งคืออะไร ประจักษ์พยานถูกไหมฮะ พนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็ถือเป็นพยานชั้นรองชั้นอันดับ3ด้วยซ้ำไม่ใช่พยานแวดล้อมนะฮะเป็นพยานบอกเล่าอะฮะ พยานแวดล้อมเนี่ยจริงๆก็คือแบบว่าไม่เห็นทันทีแต่เห็นคนร้ายวิ่งถือมีดไปนี่คือแวดล้อม หรือเห็นจอดรถอยู่ใกล้ๆนี่แวดล้อมใช่ไหมแต่พนักงานสอบสวนเนี่ย มันเป็นพยานแบบบอกเล่าอ่ะคือฟังเขาว่าไงแล้วบันทึกอ่ะ แล้วถ้าถามว่าอ้าวแล้วทนายความที่เขาอ้างๆกันเนี่ย มันเป็นใครว่าเป็นพยานอันดับไหน ก็ไอพยานบอกเล่าเหมือนกันแหละ ชื่อชั้นไม่ได้ดีกว่าเดิมเลย เห็นไหมแต่พอทำไปทำมาเริ่มจะมีความเบี่ยงเบนเกิดขึ้นในระบบเริ่มจะเอาทนายเข้ามาเกี่ยวข้อง จริงๆมันมีเลยไปไกลกว่านั้นนะฮะเอาผู้ไกล่เกลี่ยเป็นผู้ตอนต้นเอามาเกี่ยวข้องก็มีนะฮะ เอาเป็นพยาน ตอนนี้ไกล่เกลี่ยนอกศาลในความหมายแรกที่ว่าไปเพราะว่าเขาไม่ได้มีระบบอย่างไกล่เกลี่ยในศาลมีข้อตกลงกันข้อหนึ่งนะฮะที่ทำมาก็คือว่า ห้ามเอาไปอ้ อ้างอิงในการพิจารณาคดี คือสิ่งที่พูดกันในห้องไกล่เกลี่ยจะเป็นความลับไม่อยู่ทันทีจะไม่ถูกเอาไปพูด ถ้าเกิดตกลงไม่ได้แล้วมีการสืบพยานห้ามเอาไปพูด ในชั้นพิจารณา นั่นคือหลักของการไกล่เกลี่ย ในศาลที่วางกันไว้ ใช่ไหมคราวนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีบางคนเริ่มจะเอาผู้ไกล่เกลี่ยมาเป็นพยานเพราะว่าถ้าทำอย่างนี้วุ่นวาย ซึ่งสังคมคิดว่าวุ่นวายเพราะนี้หมายความว่าโอเคถ้าเรายับยั้ง คู่ความไม่ได้เพราะเขาคิดในเชิงว่าเขาต้องการอะไรสักอย่างที่ให้เขาชนะ กลุ่มพวกผมเองต่างหากที่เป็นผู้พิพากษาต้องเอามาคิดแล้วว่าควรจะออกหมายให้เขาไหมหรือควรจะอนุญาตให้เอาพยานปากนี้เข้ามาสืบไหมเพราะถ้าไม่นั้นนี่แหละ ทนายที่ไปนั่งฟังสอบสวน นักจิตนักสังคมสงเคราะห์ ใช่ไหมคดีเด็ก ผู้ไกล่เกลี่ยของผมเอง ก็ต้องมีภาระสองเด้งที่สองคือเบิกความพยานอีกแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น คราวนี้มีอีกคนเก่งไปไกลกว่านั้นอีกครับลูกความบางคนก็บอกเอาแล้วเมื่อศาลห้ามใช่ไหมไม่เอาผู้ไกล่เกลี่ยมาเบิกความเอางี้แล้วกันหนูแอบอัดเทปไอ้ตอนคุยกันตอนไกล่เกลี่ยเลย เอากล้องปากกาเลย ไปแอบอัดเลยแล้วกรุณาถอดเทปมาให้กลัวฟังไม่รู้เรื่องถอดเทปมาให้เลยทำเป็นภาษาเขียนเป็นหนังสือมาเลยนี่พูดอย่างนี้นี่ต่อรองอะไรนะ มันจะใช้ได้ไหม ดูเขาทำ จริงๆระบบพวกนี้มันไม่ควรจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้เป็นคนไม่ใช่คนในระบบไม่นั้นต่อไปผู้พิพากษาก็โดนด้วยอัยการก็โดนด้วยเขาก่อมาซักใช่ไหมเบิกความเล่าถึงว่าในคดีเกิดคดีมันโยงกันนะเขาเบิกความถึงใช่ไหมท่านอัยการไปเป็นพยานให้หน่อยว่าเบิกความนี้จริงยุ่งไหม อ้าวศาลไงทำบทบันทึกไว้ใช่ไหมในคดีที่แล้วมาหน่อย ยุ่งไหมโอ้ตายระบบอย่างนี้ไม่ต้องอยู่แล้วถ้าอย่างนั้น สี่ ทนายความเนี่ยนะครับเมื่อมีการสอบข้อเท็จจริงกับลูกความตัวเองอาจจะขอหลักฐานอะไรต่างๆมาดู ทนายความไม่มีหน้าที่วินิจฉัยเสียเองนะครับ ว่าควรเชื่อหลักฐานที่ลูกความ เอามาให้หรือไม่ไม่ควรวินิจฉัยเอง ไอ้หน้าที่ในการวินิจฉัยสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของศาล หัวข้อถัดไปก็คือว่าคดีที่ห้าม เลยนะห้ามไม่ให้รับคำเนี่ยนี่ห้ามเลยนะครับ ก่อนหน้านี้คือไม่ควรแต่นี่คือห้ามเลย นะครับสิ่งที่ห้ามไม่ให้ทำเนี่ยเขาบอกว่าคือ เรื่องที่ ตัวทนายความคนนั้น เรื่องที่ทนายความคนนั้นเนี่ยเคยรับปรึกษาหรือเคยสอบข้อเท็จจริง จากคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งไว้แล้ว เช่นคู่กรณีมี A กับ B A เนี่ยเคยมาพบผมในฐานะทนายความผมก็สอบข้อเท็จจริงแล้ว นะผมได้เอกสารหมดแต่ผมไม่รับว่าความนะสุดท้ายก็ไม่ได้จ้างผมแต่ผมรู้ข้อเท็จจริงหมดละ A ต่อมา B มาว่าจ้างผมให้ผมไปฟ้อง A ในเรื่องนี้อย่างเงี้ยผม ห้ามเลย นะฮะ ห้ามไม่ให้รับคำเพราะเท่ากับผมกิน2ประตูใช่ไหมผมรู้หมดแล้วเนี่ยใครจะสู้อะไรไม่สู้อะไรใครเด่นใครด้อยอย่างนี้อย่างนี้ห้าม นะครับ ข้อต่อไปก็คือคดีที่ควรจะรับคำ ควรจะต้องรับคำนะ เรื่องที่ควรรับคำเขาบอกว่าคดีอาญาที่ศาลขอแรงให้ไปเป็นทนายความ นะครับ ในทางตำราเนี่ยอันนี้เนี่ยพูดถึงชั้นพิจารณา แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยมีหลายชั้นชั้นฝากขังก็มีทนายขอแรงนะ มีไหม ชั้นฝากขัง มีทนายขอแรงใช่ไหมชั้นพิจารณาก็มีใช่ไหมถ้าเป็นยุคปัจจุบันนะครับ ยุคก่อนนี่นะฮะทนายขอแรงเนี่ยอย่างผมเนี่ยไปรับได้รับหนังสือขอแรงทนายมาเนี่ยนะโอ้โหถือว่าเป็นเกียรติยิ่งนะฮะ ทำฟรีก็เอานะ ทำฟรีก็เอาค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเดินทางเองไปดูที่เกิดเหตุเองนี่ แล้วก็ไม่เบิกเงิน ค่ารางวัลทนาย จากศาลด้วย ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้ช่วยทำให้ แต่วิธีคิดเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเนี่ยค่าทนายความขอแรงถูกเอา1,000 2,000เนี่ยโอ้โหหรูถ้าใครได้นะ 400-500 เองนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ตารางบัญชีทนายขอแรงที่กำหนดมา พีคไปถึง 30,000 40,000 นะฮะ ยุคปัจจุบันนะ แต่ก็อาจจะรับกับ สังคมที่เปลี่ยนไปก็ได้นะเพราะสมัยก่อนถือว่าค่าใช้จ่ายถูกไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายมันแพงเขาทำเขาต้องเสียเวลางานอื่นเขาก็ควรจะชดเชยให้เขา ใช่ไหม ทำไมทำมาบางคนเนี่ยทนายบางคนถ้าได้ขอแรงทนายปีสมมติว่า 7-8 เรื่องนะสมมติว่า 7-8 เรื่องปี ไม่ใช่เดือนละเรื่องนะถ้าเดือนละเรื่องเนี่ยนะ ปีหนึ่งอาจจะมีรายได้ส่วนนี้ถึงแสนกว่าบาท ทำได้ขนาดนั้นเลย เพราะอัตราค่าตอบแทนทนายตอนหลังนี่กำหนดให้สูง ทนายหลังๆนี่ก็กำหนดออกมาเป็นสองส่วนคือ อายุงานไม่เกิน5ปีกับ5ปีขึ้นไป แล้วก็ดูว่าถ้าเป็นคดีอุกฉกรรจ์เนี่ยต้องพวก5ปีขึ้นไปถ้าพวกไม่หนักหนาโทษไม่หนักนี่ก็ไม่เกิน5ปีพ้นได้ เพราะคิดว่าทนายใหม่เนี่ยมันตื่นเต้นมาก ตัวเองเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยครับ จริงๆเนี่ยผมเป็นทนายใหม่นะโอ้โหนั่ง อยู่ตรงคอกทนายนะ ที่นั่งทนายนะเหงื่อเนี่ยโอ้โหซึมมาตามง่ามมือง่ามนิ้วเลยนะโอ้โหเช็ดกับเสื้อครุยเนี่ยเช็ดแล้วเช็ดอีกเลยมันไหลมาจากไหนก็ไม่รู้อะ นะไม่ต้องคิดเลยว่าจะใช้ความรู้ความสามารถไปช่วยลูกความของตัวเองคิดแค่ว่าเอาตัวเองให้รอดออกมา <laughs> ให้ได้เนี่ยทำยังไงที่จะไม่ถูกด่าเขาเนี่ยไม่ถูกศาลว่าเอาเนี่ยคิดแค่นั้นเนี่ยก็เก่งแล้ว แล้วบางทีเราถามความเนี่ยเราเตรียมตัวนะโอ้โห คืนทั้งคืนนอนก็ไม่ได้นอนนอนนอนสะดุ้งมานั่งจดอีกแล้วเตรียมจะไปถามเมื่อไหร่จะคิดตั้ง 40-50 คำถาม ไปถึงเนี่ยใช้ถามจริงสัก5คำถามมาเก่งแล้ว บางทีทนายเขาก็เบิกทายไปเขาก็เบิกความไปแล้วบ้าง แต่บางทีเขาก็เบิกปิดประตูไม่ทันเขาถามไปแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างไปนั่งคิดเนี่ยมันคิดใหม่ตรงนั้นเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเลย คิดได้ดีกว่าคิดทั้งคืนอีก ในประสบการณ์ของทนายพวกนี้บางที ก็ ลำบากแต่มันก็เป็นข้อจริงแหละว่าถ้าประสบการณ์น้อย ก็ทำให้ลูกความมีโอกาสติดคุกสูง เพราะว่าความเชี่ยวความ คล่องตัวและวิธีคิดที่จะตั้งคำถามเนี่ยมัน สู้กันไม่ได้ ก็เลยทำบัญชีกันมา นะฮะ หลังๆก็เงียบแล้วทนายความ ได้ขอแรง คือทนายความทุกคนเนี่ยจะไม่ใช่ไปเล่นหนังสือขอแรงนะมันต้องไปลงชื่อในทะเบียนเอาไว้ แล้วเขาก็จะ run number แล้วก็เชิญ run ตามเลขคดี ก็เห็นที่หลังๆในค่าตอบแทนสูงเนี่ยทนายบางคนไม่ต้องรับคดีเองแค่ขอทนายขอแรงกันเยอะแล้ว แทบจะยุบได้เลย ถัดไปก็คือ คดีที่บุคคลจะฟ้องทนายเป็นจำเลย อันนี้หมายความว่า มี A เนี่ยมีข้อพิพาททนายความคนหนึ่งใช่ไหม A ต้องฟ้องทนายความคนหนึ่งทีนี้เมื่อ A มาหาเราซึ่งเป็นทนายความเรานี่แหละควรจะรับ ว่าความให้เขา ไม่ใช่เห็นว่าอ๋อเพราะเป็นทนายความด้วยกันอย่าไปรับว่าความให้เลย ให้เขาไปหาตำรวจหาอัยการเอาเองเถอะอย่างนี้ไม่ใช่ นะฮะ ก็ควรที่จะรับเพราะอย่าลืมว่าถ้ามองในมุมอาญาเนี่ยอาจจะไปในช่องทางการดำเนินคดีโดยรัฐได้นะแต่ถ้ามองในทางแพ่งใครจะทำฮะ ใช่ไหมฮะ เช่นมีการพิพาทกันระหว่างที่ดินสองแปลงแปลงหนึ่งเป็นเจ้าของที่เป็นทนายความอีกแปลงเป็นนาย A จะฟ้องทนายความถ้า A มาหา เราซึ่งเป็นทนายความเราควรจะรับว่าความให้เขาไม่ใช่ปฏิเสธเพราะเห็นว่าต้องไปเจออีกฝ่ายเป็นทนายด้วยกันเดี๋ยวจะทะเลาะกันอย่างนี้ไม่คิดแบบนี้ไม่ได้ นะฮะ เรื่องถัดไปก็คือคดีที่ฝ่าฝืนมติมหาชน คดีที่ฝ่าฝืนมติมหาชน มติมหาชนที่จะเห็นได้ในคดีฝ่าฝืนนะฮะส่วนใหญ่เขาอยากยกตัวอย่างเช่นคดีกบฏอย่างนี้นะ ผู้ต้องหา